กราบสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องสาวไกสาวลาวอีกแล้วเนาะพี่น้องสาวไกก็ได้เฮ็ดคลิปนี้เป็นคลิปที่สองอีกแล้วเนาะสาวไกก็สิมาหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้พี่น้องเฮาก็มากับเอื้อยเนาะตอนนี้สาวไกก็อยู่ห้วยเนาะฮอดห้วยฮอดป่าหน่อไม้แล้วเนาะนี่นี่เนาะพี่น้องหน่อไม้มันจนสิขึ้นเหี่ยวแล้วเนาะเฮาก็สิหักเอาเครื่องเราเอิ้นนี่
อย่ามาเข้ากล้องอืมบ่เห็นแล้วงามอยู่นะ
อืม
ลงเอาทางหลุม
นี่พี่น้องยาวแล้วตัว
ข้างในตัวนี้ก็ได้
นี่พี่น้องอยู่ทางในเนาะยอดมันเนาะเขาก็สิไปซับเอาทางนั้นเลย
มาบ้านตู้มาอ่ะ
นี่เนาะหักเอาเลย ตัวนี้มันขึ้นวิทย์แล้วเขาก็หักเอาเนาะเอื้อยสกายซับเนาะพี่น้องง่ายใหญ่อย่าซับแก่อะไรเด้อ
เสียมที่เราปเขาอ้าว
เคลียร์มานี่พี่น้องขาว
เออเอา
นี่นี่ก็หน่อไม้เนาะนี่
ที่ยังสละ
ถูเอื้อยเป็นซับหน่อไม้เนาะเราก็จะมาซับเอาตัวนี้เนาะพี่น้องเบิ่งเสียมเฮาดำสั้นสั่นเอ๊ะนี่พูนทางในกูก็มีเอาว่าตัวนะ
อืม
เสียมดำสั้นเอาบ่ได้เอาเนี้ยพี่พี่น้องมาฮักอนามัยตัวนี้เนาะนี่ขึ้นเหี่ยวแล้วพอแล้วครับอนามัยตัวนี้เนาะพี่น้องขึ้นเหี่ยวยาวเติบแล้วเนาะโอ้ยแข็งนี่ โอ้ นี่พี่น้อง ทางไปก็ยากยากเนาะ ตลาดลงลามนี่โอ้ ตัวนี้เขาก็ซับแล้วแหละเนาะ จับเอาเลย ใหญ่แฮง ไปต่อพี่น้อง หกเนาะทางกะ
ชมอันก็ขึ้นเหียนะ ไม่ทำไมไม่ได้ปลากระเล็ดอยู่
ตัว จะมันหกเนาะ
อ๋อคือให้ไหน
อ่ะซ้อมเด้อ นี่ เอื้อยบนกุดอนามัยเนาะพี่น้อง นี่
โอ้ยใหญ่อีก โอ้ย โอ้นะ แห้งๆอยู่เลย สอบ
เพิ่นขุดอนามัยใหญ่พี่น้อง เพิ่งผู ขุดปันขุดเขียด
นี่
บ่เห็นเออ ใหญ่แห้งพี่น้องมึงเนี่ยอู้ขาวขาว
ขาวก็ขาว
ต้มเด้คือจิคัก นี่เนาะพี่น้องเขาก็ได้ลายเติบแล้วเนาะสิพอแกงเลย จะกายสิมาหาเอาพอแกงแล้วก็สิเมื่อเนาะ บ่เอาเมื่อลายกินสิบ่เบิด ข้าวทั้งใหญ่มึงแน่นี่ เราก็ได้เห็นอีกแล้วเนาะ อยู่เป็นแป้นหนึ่ง นี่ เอามาต้มเนาะพี่น้อง ตัวใดข้าวเขาก็ต้มตัวใดมันขึ้นเหี่ยวเขาก็แกงเนาะ เขาก็สิขึ้นเทิงหาเอื้อยเนาะพี่น้อง ลงห้วย ขึ้น มาหาหน่อไม้อยู่เทิงเนาะ เขาก็จะไปเอาหน่อไม้อยู่พังนั่นเนาะพี่น้อง ยอดขาวเนาะ อันนี้ก็ตะปดหน่อไม้เนาะพี่น้องแต่เราบ่เอาเนาะมันน้อย เอาไว้ให้ใหญ่ก่อน นี่
อืมฉันเจอแล้วแต่มันสิอันยากๆนี่ดิ
นี่เนาะพี่น้อง ยอดขาวขาวเนาะนี่ นี่ ใหญ่ใหญ่ นี่ นี่เนาะเอื้อยสกายได้อันบักใหญ่หนึ่ง เราก็จะไปต่อกอใหม่อีกเนาะ เราก็เห็นหน่อไม้อีกแล้วเนาะนี่เราก็สิมาซับเอาเลยเนาะ นี่ อันนี้ใหญ่เนาะพี่น้อง อืม นี่อุ๊ย นี่ พอ นี่พี่น้องตัวนี้ก็บักใหญ่หนึ่งเนาะ นี่สกายก็จับกล้องเองเนาะกล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง เฮ้ย ยอดนี่ก็ใหญ่เนาะนี่ เอาหักเอาเลยเนาะพี่น้อง อืม นี่เนาะพี่น้อง โอ้ยกอนี่มีสามอันเลยเนาะนี่
น้อยก็ดังดังเนาะ เสียงดังว่องว่องว่องอ่ะ
เนี่ย นี่ นี่ ใหญ่ใหญ่ เฮาได้เต็มกระตาแล้วเนาะพี่น้องนี่เฮาพอแล้วเนาะสิเมื่อเลยสิออกนาแล้วเนาะบัดนี้ พอแกงแล้วเฮาก็สิออกแกงอยู่นาพุ่นแล้วเนาะ ตอนนี้สกายก็ได้ออกมาแต่กอหน่อไม้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาพอแล้วเนาะตอนนี้ก็สิเมื่อแล้ว ได้เต็มกระตาแล้วเนาะเฮาก็ออกมาเลยสกายก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสกายสาวลาวหน่อยเด้อพี่น้องสบายดี